รอคอยกันมานานกับการเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่ ดีไซน์ใหม่ พร้อมฟีเจอร์เสียงรอบทิศทางอย่าง Dolby Atmos แล้วก็ Spatial Audio เขายังมีข้อดีอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะทำให้คนที่อยากได้หูฟังใหม่ หรือคนที่ชื่นชอบ Apple อยู่แล้วเนี่ยอยากได้ แต่อาจจะมีบางจุดที่เขามองข้ามไป ดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำ ห้า ข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ AirPods รุ่นใหม่ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ใช้ชิปประมวลผลเดิมและบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ถึงแม้จะน่าใช้ขนาดไหนก็ตามใช่ไหมคะ แต่ว่าชิปประมวลผลเนี่ยยังเป็นชิปตัวเดียวกับรุ่นเก่าก็คือ เอช วัน ที่อยู่ใน AirPods สอง แล้วก็ AirPods Pro นะคะทำให้สเปคและการใช้งานของ AirPods เนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกับรุ่นเก่าเลยค่ะ แต่ว่าต่างกับตอนที่เปิดตัว AirPods สอง นะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากชิป ดับเบิลยู วัน มาเป็นชิป เอช วัน ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะง่ายแล้วก็เนียนยิ่งขึ้นจากเครื่องนี้มาต่อด้วยอุปกรณ์เครื่องนี้ก็จะเนียนมากเลยค่ะ จริงๆ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคือสเปคของ Bluetooth ค่ะ เขายังใช้เต็มที่แค่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ในขณะที่แบรนด์อื่นๆน่ะเขาใช้เวอร์ชัน ห้าจุดสอง อ่ะเป็นมาตรฐานกันแล้วค่ะ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่า iPhone สิบสาม รุ่นใหม่ยังใช้บลูทูธแค่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นด้วยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากทำให้มันแบบเสถียรมากยิ่งขึ้น ก็เลยต้องอยู่แค่ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ ข้อที่ สอง ไม่มี Active Noise Cancelling และ Ambient Mode นะคะ คิดว่า Apple เนี่ยน่าจะกักฟีเจอร์นี้ไว้ให้ใช้แค่ AirPods Pro เท่านั้น เพราะว่าการเปิดตัวนะเขาก็ไม่ได้พูดถึง Active Noise Cancelling เลยในรุ่นนี้ ดังนั้นน่ะถ้าใครที่ชอบฟีเจอร์นี้อาจจะต้องขยับไปใช้รุ่น Pro เท่านั้นค่ะ ข้อ สาม ไม่รองรับ Lossless Audio นะคะ ถึงแม้ว่าหูฟังเนี่ยจะรองรับ Spatial Audio Head Tracking และ Dolby Atmos นะ แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบการฟังเพลงแบบ High Resolution นะคะ ยังไม่รองรับ ถึงแม้ว่า Apple Music เนี่ยจะมีให้ฟังเพลง แต่หูฟัง Apple อ่ะยังทำไม่ได้นะคะ โดยขณะนี้จะรองรับแค่การฟังเพลงแบบผ่านสายเท่านั้นนะ หูฟัง AirPods แบบไร้สายไม่สามารถฟังได้ทุกรุ่น เนื่องจากชิป เอช วัน เนี่ยถอดรหัสสัญญาณโคเด็ก เอ เอ ซี เท่านั้น และดูเหมือนว่าในอนาคต Apple จะมุ่งเน้นประสบการณ์การฟังเพลงรอบทิศทางมากกว่าการฟังเพลงแบบคุณภาพสูงเลยนะ ก็คือเหมือนการฟังเพลงแบบให้เราได้ยินรอบทิศทางหันไปฝั่งนี้ดังหันไปฝั่งนี้ดัง อันนี้ทำได้ดี แต่ว่าถ้าสมมติแบบอัดแน่นคุณภาพคุณก็ต้องใช้หูฟังอื่น ข้อที่ สี่ แบตเตอรี่เพิ่มมาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติเจาะลึกรายละเอียดลงไปในเรื่องของแบตเตอรี่นะ รุ่นนี้แหละจะเป็นรุ่นที่แบตเตอรี่ใช้งานได้นานที่สุดในบรรดาหูฟัง True Wireless ของ Apple ทั้งหมดเลยค่ะ โดยจะสามารถใช้งานได้เต็มที่ สามสิบ ชั่วโมง เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ในภาพรวมถือว่าเยอะขึ้นเลย แต่ถ้านับเฉพาะตัวหูฟังนะ เพิ่มจากรุ่นเก่าแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น โดย AirPods สาม เนี่ยใช้งานหูฟังได้นานที่สุด หก ชั่วโมง AirPods สอง ใช้งานหูฟังได้นาน ห้า ชั่วโมง และ AirPods Pro ใช้งานหูฟังได้นาน สี่จุดห้า ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือการฟังเพลงแบบนานต่อเนื่องนะ ข้อที่ ห้า สรุปแล้วเหมือน AirPods Pro หรือเปล่าอย่างที่ทุกคนพูดกัน จะรู้สึกว่าสเปคทุกอย่างแทบจะเหมือน AirPods Pro เลย รวมถึงเสียงด้วย เพราะเปลี่ยนมาใช้ driver เดียวกับรุ่น Pro ที่เน้นโทนฟังสบายๆ และคิดว่าเบสเนี่ยจะให้มาเยอะกว่า AirPods สอง ด้วย โดยส่วนอื่นๆ ทางด้านดีไซน์ การใช้งานแบบกดแบบกดตรงนี้ใช่ไหม Force Touch ไหมแล้วก็ฮาร์ดแวร์ด้านในเนี่ยก็เหมือนจะยกรุ่น Pro มาเลย แค่ไม่มีการตัดเสียงรบกวนค่ะ กับจุกหูฟังเท่านั้นก็คือรุ่น Pro เป็นแบบ in ear รุ่นนี้เป็นแบบว่า earbud ปกติเนาะ ดังนั้นแล้วในการตัดสินใจซื้อ AirPods รุ่นใหม่ใช่ไหมคะ รุ่น สาม เนี่ยส่วนตัวแจนคิดว่ามี สอง ปัจจัยหลักๆด้วยกัน ก็คือข้อที่ หนึ่ง คนที่ชอบดีไซน์แบบ earbud แบบไม่ชอบแบบยัดเข้าไปในหู อันนี้จะตอบโจทย์ ข้อที่ สอง ไม่ต้องการ noise cancelling อ่ะอันนี้ก็จะตอบโจทย์เลย ถ้าใครมองหา noise cancelling คุณจะต้องไปรุ่น Pro เท่านั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆละกันในการอัปเกรดรุ่นนี้ สรุปให้ฟังคร่าวๆว่ามีอะไรใหม่บ้าง ดูไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ข้อที่ หนึ่ง รองรับ Head Tracking Spatial Audio Dolby Atmos ข้อที่ สอง กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ข้อที่ สาม รองรับฟีเจอร์ Adaptive อี คิว คือปรับให้เข้ากับหูเราเนาะ ข้อที่ สี่ ดีไซน์ใหม่ก้านสั้นลงควบคุมผ่าน Force Sensor ข้อที่ ห้า รองรับการชาร์จไร้สาย MagSafe ค่ะ เรื่องการวางจำหน่าย Apple ยังไม่ได้ระบุมาค่ะ แต่คาดว่าจะมาเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลย ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการแค่มาเล่าให้ฟังเปรียบเทียบให้ดูหลังจากที่เขาได้เปิดตัวบนเวทีไปแล้วเนาะ บางอย่างเขาอาจจะไม่ได้พูดเคลียร์บนเวที จันก็สรุปมาให้ทุกคนฟังแล้ว ยังไม่ได้รีวิวจริง แต่ว่าถ้าของมาถึงเมื่อไหร่ จันก็จะรีวิวให้ฟังอีกรอบนึง จะได้เปรียบเทียบให้ดูเลยว่ามันแตกต่างขนาดไหนนะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบรีวิวให้เลย ถ้าได้ของเมื่อไหร่ เปิดตัวเมื่อไหร่ จัดไปเลยค่ะ